นี่ครับ หนูเผือกตาแดง อือหือจะน่า
เซียนเนาะ
มาชม ฟาร์มหนูบ่อสี่เหลี่ยมกัน
สี่เหลี่ยม
หนูต้นครับ ขึ้นได้ครับสองบ่อแล้วนี่ นี่เลยครับ นี่ครับใหญ่มากเลยครับนี่ ทำแมววะตัวนี้ นี่ฟาร์มหมูเหรอใช่ไหม
ดูเลยครับ
ไอ้หมูเล็กไอ้ก้นแดง วันนี้เรามาชม สเกซัมฟาร์มหนูนาครับอยู่บุรีรัมย์ครับนี่ ฟาร์มใหญ่อยู่ครับมีหลายที่ครับ ทีนี้ ทำโดนนี่มียุ้งยุ้งเก่าครับนี่ก็เลยต่อออกมานี่ สร้างเป็นฟาร์มหนูครับ ก่ออิฐ เนี่ยมาชม นี่ครับอู้หนูทอง
บนนี้ก็
โอ้
สีทอง
หนูเผือก ห้ามเผือกไอ้เนาะ
บาท มาตาซีเที่ยวเลยกันเลย
ครับหนูทอง ก็แต่ข้างนอกเมียนอ่าทองมูมวยมวย
เกิน แม่เรือแม่เรือ
เนี่ย
อันนู้นอันนู้นมาชุด
โอ้
อันนี้มาชุด
พ่อแม่พันธุ์
ทำที่เกิดที่ผม
ชุดชุดหนูทอง โอ้จินับ
บาทนี่
โอ้ปมิว โอ้ ทำแมวครับตัวนี้ จินับ ผมปีกิโลวะนี่ดอ
ครับ
ปีกิโลเจียงเลย
โลโลเจียงมา
อู้ โอ้เด้ง
โอน
โอ้จีนับยูแต่เคยจะเวลาเห็นใบนี่ ครับใหญ่มากเลยครับนี่ ทำแมววะตัวนี้ อันนี้ประมาณช่างมา
นี่ไม่ใช่นำ
ปีหนึ่งจะนับเต็มตัวเต็มวัยสมบูรณ์
นี่ซอผม
โอ้นี่ครับหนูขาวหนูเผือกครับ เผือกตาแดงเหรอ
มึงเกิดตาเด่นเลือดเลือดร้อยแล้ว
โอ้ มันเดือดร้อยเลยวะเปิดนี่นะเลี้ยงโชว์เนาะ
เลือดไม่ไม่ไม่สายแล้วอันนี้
นี่ครับ ดูจับโชว์ เชื่อง
ที่ว่ะ
โอ้จะนับ โอ้ ใหญ่เกิน นี่ครับ หนูเผือกตาแดง อือหือจะนาบ
ตาที่เขาตาทับทิมหมด
ตาจะซิม
บาท
อู้รอมีนะจะนับ <laughs> เมียนโกนให้นี่
คูณให้
ก็มาชุดบัน
นี่นั่นพี่ดอง
พูดเวจรันลาโอ้อันนี้ลูกมันมั้งนี่
อันนี้ ตีอันนี้ก็มามาชุด
คู่เวีย
อันนี้ทำอีกลองตีมาซีตีอันนี้เลือดเวียนโนตานี่เนาะ
โอ้ อ๋อ นี่ เออนี่ตาเข้มกว่าเนาะ
บาทเลือดยังไง
อันนี้ตาใสกว่าเอออันนี้ละออเลย
เพิ่มน้องลิกูนั่น
อ๋อ
โอ้หมุกหมุกเป็นไงเลย ทำ
เคคลีนอยู่จ้ะ
ทำขนาดเอง เจ็ดหูมีมีเพิ่มนี่ อาจจะเพิ่มไหมมันจะ
ครับหนูเผือกตาแดง
อันนี้ตาจะแดงเป็ด
ใหญ่มากเลยครับ พันหนูเผือก
ช่วงนี้นะฝนครับเชะเชะหน่อย
<laughs> คนทุกวันเนาะ
เงิน
เงียบหนูเผือกหนูเผือก
โกนเวีย
มัน ดูโลกหนูเผือกกัน โอ้เด็กยังอ้างเลยเว้ย โอ้นี่อ๋อ
ได้ไปซ้อมที่ต้องก็มีต้องอักเมาตอนนี้เดี๋ยวมารุ่นมวยเนี่ย
อ๋อ นี่ลูกหนูเผือก
เลย
พลีสาย นี่ โลกมันครับ สนใจติดต่อได้ครับ
อืม
สเกซัมฟาร์มหนูนา
ตัวเมีย
ตัวเมียจ้ะ เอากิมี่จะได้มาชุบซ่อมซ่อมนั้นนี่จะบ้านจ้ะ
ทีนี้ก็มีแต่
เอามีแต่มอน
มันแยกกันนั่นมารุ่นมวยเนี่ย
อ๋อ
นั่นไปรุ่นมวยเนี่ย ก็เลยแดะทุกเขาเนี่ย
อืม
เขียนแต่ ดี อันนี้โกนาทง นี่เนี่ยมันเริ่มทาไม่เอาเรือเมา
หนูทอง
นี่ของกู
อ๋อเจ๊งก็ห้องไม่แต่
ไม่เอาเมานู่นอ่ะ กูนะนู่นอ่ะขนาดมันกำนู่น
หนูทอง
ชมูล
เจริญ
นี่ชมูลเป็นคน
โอ้นี่ เพลงสายเนาะเฉยเนาะ
บ้า
เพลง
แล้วก็จะจะอุ้ย
อืมไม่นะแค่นี้แต่แค่เรื่องพอนี่ จะดูเนี่ย
เราเรียนได้เป็นไง
ในเมียนห้องเมียน
นี่มันจะเราก็เลยไปเช็คแบบ เช็คครั้งกัน
นี่ครับบ่อสี่เหลี่ยมครับนี่ มาชม ฟาร์มหนูบ่อสี่เหลี่ยมกัน
โอสี่เหลี่ยมผมจะไม่มีขอบนะครับคิดได้
นี่ครับ นี่ ตัดขอบข้างออกครับสามารถวางชิ้นกันได้ครับ สนใจซื้อได้ครับบ่อเหลี่ยมครับเทเองครับ ผมก็มาซื้อหนูได้วันนี้ได้สี่บ่อแล้วนะ <laughs>
อันนี้มันเป็นอะไรแบบ เดี๋ยวบิ๊กไว้ตู้นี่ น้อง
โหนี่
ได้ก็ได้เหยเติมอยู่เฉย
อืม
โถอยู่ลูกหมด
จุกน้ำ หมูบ่ไม่ไหน
ดูเลยครับ
แต่หมูเล็กไอ้ก้นแดง เอ้ นี่ครับหลายบ่อครับนี่บ่อสี่เหลี่ยมครับ
สิ้นปีนี้มีประมาณ
สิ้นปีนี้จะมีโครงการใหญ่ครับนี่
ร้อยบอก
เต็มเลยครับร้อยบ่อครับ กำลังเทบ่อครับช่วงนี้
ข้าว
เกี่ยวข้าวเจ้าของว่าเกี่ยวข้าวเอางบก่อน <laughs> นี่ครับ เทบ่อเองนะครับนี่ กับแบบ โลท่อสี่เหลี่ยม สั่งซื้อได้ครับบ่อเท่าไหร่บ่อร้อยยี่ไหมนะ
บ่อละร้อยยี่สิบครับ
บ่อร้อยยี่ครับเท่ากับบ่อวงกลมนะครับแต่สี่เหลี่ยมจะดีกว่า
เรียง
พื้นที่กว้างกว่า
ที่ใช้สอยมันจะเยอะกว่า
เนี่ยครับ สนใจซื้อได้ครับบ่อละร้อยยี่ โอ้นี่จุน้ำแบบขวดเนาะ
เช็คครั้ง
ช่วงนี้มันแฉะฝนสาด
เบอร์อัพเนี่ย
วันนี้มา ซื้อหนูหนึ่งเดือนครับนี่ เอาไปขุน ไอ้ปีใหม่ ในสวยๆคัดทำพ่อแม่พันธุ์
เรียกแต่สีสู
ก็มี
แต่มันมีเจริญเลยจ้ะ ถือพันกี่เต้นี่
อืม
<laughs> ครับได้หนูหนึ่งเดือนกับได้ท่อ ไม่จัดท่อสี่เหลี่ยม
เบอร์ลี่ก็รอลาได้เลย
หาไงออน
หมดลงบ้าน
อันนี้จูกันหน่อย วางวางก่อน อันนี้ไว้ข้างใน หมุน ชิดเลย ชิดอันนู้นเลย
นี่เนาะ
อืม
การมวยไหม
จับหนู หนึ่งเดือนใส่บอแล้ว คุณครับนี่ คุณไปกินปีใหม่
ทมทมสุดประมาณแค่กี่จับ
สามสี่เดือนแล้วแต่มือเนาะ มันเป็นใบแค่อะไรจะนับปันพลดเจิงเหรอ มือเหม็น
เดิน
เยอะอยู่แต่เจียมหลายที่
กินเจ็บน้องทอยไอ้
ใช่เท่านี้เลย
ถูกไหม
จ้ะจ้ะ
ฉันไม่ดูหมวยคุณใจหรอ
กบ
เนี่ย
ถึงมัน
ไก่
มันถึงมันเดียว ลุ่มเลือดร้อน
เฮ้เฮ้เฮ้
น่ารักเลยเนาะเนี่ย
น่ารัก
อ๋อ จุยเหรอเราผม
ผมก็ดื่มผมที่เที่ยว
สกุลเราไม่เนาะปรเมวก็เมียน
อันนี้ตัวละเท่าไหร่
เลี้ยงไว้เอง
ฮะ
ต้อมขาดหางฝั่งนู้นกำลังจะขาดหาง ตัวละบาท
หน้านี่โอ้
ร้อน
เรือไหม
ขโมย
แยกม้ามันใหญ่ใหญ่กว่ากัน
ซีเคลียร์เบี้ย
ใช่ไม่แยกมันกินกัน
โอ้โหอันนี้เจ็ดเลยโอ้โห
เจ็ดไปมือเลย
มือเนี่ย
เนาะแน่เลยวะนี่จับคุยไป
เสียนเนาะ
มือ
บริน้ำมันเลย
อืม มีวางบ่อเดียว
ตามนี้ได้เจอเลย
ฮะ
บอลเบย์
นี่เบรกเดี๋ยวค่อยแยกมาฝั่งนี้ยี่สิบตัว
เกียร์เดียว
มันจะนาทีเวียมันพัดจ้ะ
ฮะ
ตีฝึกเบย์เอาเฮ้ย
ลิดอ่อนหมด
นาน
เขาเป็นป้าไงลูกป้าก็ตัดไปหรือเปล่า
มือเกาะจึงเวียเกาะเลิก
ก็เลิกบ้าน มันเอง
ข้างเรื่องข้าง
เออตัวนี้ทำเนี่ยตัวนี้ ว่าเงาติดมุ้ย
สี่สิบตัวไปนี้
โอ้โห
อยู่ได้ลูกจับลูกจับลูกจับ mình bây giờ cha ra cái rồi
กินกินมารถตัวดอมยำเต้า
ปิ้งมาเลยเนี่ย
เจียงมันเน่า
จึงบ้าง
เจียงมันเน่า
เจียงเน่า
เจียงอะไร
เจียง
ทำไม
มาตัวหนู
ออกไป
สี่สิบ
สี่สิบแกรบปืนไหนจ๊ะนี่เป็นเจีย
อืม
ยังยังยัง
อันนู้นกระจรมาตู
อันนี้จอนตีตูนี่ ใบตูนี่จอน
นี่จะได้เรื่องกี่
ขึ้นขึ้นเกียร์
ที่คำตัวเบ็ดที่คำคำมันตี
ปฐมคำ
ว่าทุ่มทม เพื่อวิจัยอย่างนี้เนี่ยจอน ไอ้ไอ้เกมยูหรือปีใบตูอย่างนี้
โอ้แล้ว muốn lấy mòn tình nhớ thằng mình
อันนี้กระทบเกียร์
muốn lấy mòn én thằng mình rồi
Sang trên cái đơn mà
น้ำจิ้มพ่อเลย
โอ้คือแต่อุ้ยเนาะ
นี่
เซเมตฟาร์มหนูนาเนาะ
เออ ที่คุณก็
คิดมาคุณก่อน เองอ่ะเจ็ดมาเลย
เปรียงคุณบนอายุมั้งปัน
ปรีนะ นี่
ยับเรียบร้อยครับ หนูหนึ่งเดือน ห้าห้าสิบตัว
เยอะกว่านั้น
บอกพ่อแม่พันธุ์นะคนนี้
โอ้โหตามมาเลย เอาไหน
ครับดูหนูมันซนครับ ขึ้นได้ครับสองบ่อแล้วนี่ ดูเรียบ
โอ้ยเดินจึง
ขึ้นสูงมากเลยครับ
เมเด้นี่ เรื่องมันเองเหรอ
นี่ครับ หนูหนึ่งเดือน
เรื่องคือคือได้
แยกมา ครับแต่ตัวนี้สดมาเลยครับนี่ อันตรายครับ ขึ้นอยู่ถึงข้างบนเลยนี่ ขึ้นได้ครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ